สวัสดีครับ ผมช่างเอกนะครับ ทีมงาน Home Solar หรือว่า เอ็ม เอ Service and Solar Cell นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูนะฮะระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เป็น submerse นะครับ ขนาด เจ็ด แรงม้านะครับ ชุดที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นชุด สิบหก แผ่นนะครับ แต่ว่าเป็น สอง ชุดคู่อยู่เห็นไหมฮะ อ่าก็จะเป็นทั้งหมด สอง string นะครับ จริงๆ ทีแรกเราจะทำโครงสร้างเป็นชุดเดียวนะฮะแต่ทาง อ่าลูกค้านะฮะทางพี่ไผ่เนี่ยก็คือเป็นห่วงเรื่องของการทำความสะอาด นะครับ ก็กลัวว่าจะทำความสะอาดยากถ้ามันสูงนะฮะก็เลยขอให้เราเนี่ย ทำเป็น สอง ชุดนะครับ แล้วก็จะได้ทำความสะอาดได้ง่ายแล้วก็สะดวกขึ้น นะครับ เราก็เลยติดเหมือนปั๊มขนาด ห้า แรงม้านะครับ นะฮะเป็นจำนวน สอง ชุดนะฮะแผงจะมาทั้งหมดเนี่ยสอง string นะครับ string ละ สิบหก แผ่น นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สามโมงกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าพารามิเตอร์กันนิดนึง แต่เดี๋ยวนะฮะสำหรับบ่อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะฮะยังมียังมีปัญหาอยู่อีกนะฮะแต่ว่าก็เบื้องต้นลูกค้า ต้องการใช้แบบนี้ก่อนนะฮะแต่เดี๋ยวเราไปดูก่อน อ่าตอนนี้นะครับปั๊มเนี่ยตาม nameplate กินอยู่ประมาณ สิบสาม แอมป์นะฮะ ก็กินกระแสอยู่ตอนนี้ สิบสองจุดห้า แอมป์ปั๊มเนี่ยนะครับตอนนี้เวลา สามโมงนะฮะสามโมงแปดนาที นะครับสามโมงแปดนาที ปั๊มเนี่ยทำงานอยู่ที่ สามพันสามร้อย รอบนะฮะยังเต็มประสิทธิภาพของเขาอยู่เลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสามโมงกว่าเนี่ย นะครับรอบจะเริ่มตกแล้วนะครับ นะฮะเฮิร์ตเริ่มตกแล้ว แต่ตอนนี้ยัง run เต็มประสิทธิภาพ ห้าสิบห้า เฮิร์ตนะฮะ โวลต์ขนาดต่อโหลดก็ หกร้อย กว่า output ออก สี่ร้อย กว่าโวลต์ไฟไม่ได้ตกนะครับ นะกระแสสวยๆนะฮะทำงาน สามพันสามร้อย รอบคือสวยๆเลยเต็มประสิทธิภาพเลย นะครับในตู้เราก็เช่นเคยนะฮะมีระบบอ่าสลับไฟฟ้านะครับในกรณีที่จะใช้เครื่องปั่นไฟหรือว่าจะใช้ไฟสามเฟสในเวลากลางคืนนะครับเบรกเกอร์ surge กันฟ้ามีให้ครบ แผงนะฮะที่มันมาทั้งหมด สอง ชุด สอง string เนี่ยนะครับเรามาขนานกันตรงนี้นะครับเข้าที่ terminal นี่เลยทั้งหมด สอง ชุด นะครับ เพราะว่าปั๊มเนี่ยเขากินที่ สิบ กว่าแอมป์นะสิบ กว่าแอมป์เราก็จำเป็นที่จะต้องมาทั้งหมด สอง string นะครับก็โครงสร้างนะฮะเราก็ทำเหมือนชุด ห้า แรงม้าเรานั่นแหละครับ นะงานสวยๆเลย นะครับเก็บงานให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ โครงสร้างก็เหมือนตอม่อของเราที่เราใช้อยู่นะฮะลง ground ทั้งหมด สอง ชุดเลยนะฮะลงแยกกันเลย นะฮะเดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะฮะปัญหาที่เกิดขึ้นนะสำหรับบ่อนี้นะฮะทุกๆงานนะฮะเป็นเรื่องปกตินะครับก็คือการทำงานย่อมมีปัญหา เกิดขึ้นเสมอนะครับแต่ว่าเราจะแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงยังไงให้ระบบมันดีขึ้น นะครับสำหรับเจ็ดแรงม้าเนี่ยนะครับก็มี ไม่มากนะฮะสำหรับลูกค้าที่จะลงทุนเพราะจะลงทุนค่อนข้างสูงหน่อยนะฮะจะตก สองแสน กว่าบาทเลยต่อชุดนะฮะ ตรงนี้นะครับท่อที่ออกเนี่ยนะครับเป็นท่อขนาดสี่นิ้วนะสายที่เดินมาก็จะร่วม ร้อยเมตรนะครับประมาณร้อยเมตรเลย นะครับอ่าสายที่เดินมาที่ปั๊มนี่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรแล้วก็ลงบ่อไปด้วยนะครับก็จะเกือบเกือบร้อยเมตรประมาณเก้าสิบเมตรนั่นนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่ นะครับตรงนี้นะครับสำหรับ ปริมาณน้ำที่ออกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง อ่าเนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็นปริมาณน้ำที่ออกอยู่นะฮะ ลองสังเกตดูในส่วนของ น้ำที่ปากบ่อนะครับ เป็นบ่อขนาดสี่นิ้วแต่น้ำที่ปากบ่อเนี่ยสังเกตนะฮะมันจะกระเพื่อมอยู่ นะจะออกเต็มหยุดเต็มหยุดเต็มหยุดเห็นไหมฮะ เต็มท่อแล้วก็พรวดกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่คือลักษณะแบบนี้นะครับคือน้ำเนี่ยในบ่อมาไม่ทันนะฮะตอนแรกเลยโซนนี้นะครับเป็นโซนทางบ้านจ่านะฮะ บ้านจ่าจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะอำเภอ อ่าค่ายบางระจันนะครับก็ บ่อเนี่ย เป็นบ่อเก่า นะฮะบ่อเก่าซึ่ง ไม่ได้ใช้งานมานานแล้วนะฮะเจาะไว้เป็นหน้าแปด แล้วก็ไม่ได้ใช้งานมานานก็จะต้องมีในส่วนของขี้ตะกันอะไรพวกนี้นะครับ นะไม่ได้ใช้งานหลายปีก็จะเริ่มตันแต่ว่าตอนที่ทางลูกค้าเนี่ยให้มาเป่าเนี่ย อ่าใช้ปั๊มตัวเล็กเป่าแล้วก็มันน่าจะไม่โล่งนะครับ น้ำที่มาเลยยังไม่ค่อยดีนะฮะยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควร นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับจริงๆแล้วควรเป่าให้มันโล่งเลยนะครับแล้วค่อยเอาปั๊มอ่าไซส์เจ็ดแรงครึ่งเนี่ยนะครับลงลงไป นะครับน้ำมันถึงจะออกมาทันนะฮะแต่ตอนนี้นะครับน้ำมันไม่ค่อยทันแต่ทางลูกค้าก็บอกว่าลองใช้ก่อน นะฮะถ้าเกิดว่ามันมีปัญหายังไงก็ค่อยมาปรับปรุงแก้ไข อีกที นะครับตอนนี้หย่อนไปแล้วนะครับแปดท่อนนะฮะ แปดท่อนจากที่เราตั้ง อ่าตั้งประมาณการไว้ที่ประมาณห้าท่อน นะครับตอนนี้กลายเป็นแปดท่อนไปแล้วนะฮะเนื่องจากว่า น้ำมันมาไม่ทันนะครับ นะฮะแต่ว่าปริมาณน้ำที่ออกมาก็ถือว่าเยอะอยู่นะฮะสังเกตนะครับมีฮะมีกระเพื่อมนะฮะของน้ำแต่น้ำที่มาเนี่ยก็เยอะอยู่ นะครับนี่เลยนะฮะ ไหลไปที่ร่องเหมืองเนี่ยนะครับพื้นที่ก็เยอะพอสมควร นะครับที่ออกมาประมาณสี่นิ้วท่อนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยน้ำที่ออกมาถ้าเกิดว่าตามสเปคที่เราวางไว้ตอนแรกคือประมาณหกสิบคิว นะครับแต่เนื่องจากบ่อเนี่ยน้ำมาไม่ค่อยทันนะครับก็ไม่น่าจะนะฮะไม่น่าจะได้ถึงหกสิบแล้วนะครับ นะเดี๋ยวยังไงนะครับติดตามชมกันนะฮะสำหรับท่านที่สนใจนะฮะก็โทรมาปรึกษากันก่อนได้นะครับ นะสำหรับระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ นะฮะก็โทรกันมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะฮะติดต่อช่างเอกได้เลยขอบคุณมากครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะครับขณะนี้เนี่ยเวลาประมาณสามโมงห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ รอบการหมุนของมอเตอร์เนี่ยนะครับ จาก สามพันสามร้อย รอบนะฮะเนื่องจากแสงเนี่ยเริ่มอ่อนลงนะเนื่องจากเย็นแล้วนะครับ ก็เหลือ สองพันเก้าร้อย รอบนะฮะจากเมื่อกี้มา สามพันสามร้อย รอบ นะครับเฮิร์ตเหลือ สี่สิบแปด เฮิร์ต นะครับโวลต์ก็ประมาณหกร้อยกว่าโวลต์แต่ output เนี่ยยังมาที่สามร้อยแปดสิบอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำกันนะสำหรับอาอาการที่น้ำในบ่อเนี่ยมาไม่ทันนะพอรอบการหมุนลดลงนะครับ น้ำที่มาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะทันไหม นะครับสำหรับบ่อนี้นะฮะก็ น่าจะต้องทดสอบใช้ดูก่อนนะถ้าหากว่าบ่อมันโล่งแล้วเนี่ยนะครับน้ำน่าจะมาทันอยู่ นะครับแต่ตอนนี้พอรอบการหมุนลดลง นะครับเหลือประมาณ สองพันเก้าร้อย รอบเนี่ยนะครับ น้ำที่มาก็ออกมาเต็มปากท่อนะครับ ไม่มีอาการของ น้ำกระเพื่อม นะหรือว่าสะดุดแล้วนะฮะออกเต็มปากท่อขนาดสี่นิ้ว นะครับ นี่เลยนะฮะน้ำที่ออก นะครับ เนี่ยครับเป็นท่อขนาดสี่นิ้วนะฮะ สังเกตว่าจะไม่มีอาการของ น้ำที่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงแล้วนะครับ นะฮะ ตรงปากท่อด้านบนนะครับก็จะเต็มหมดแล้วปกติเมื่อกี้เนี่ยตรงปากท่อตรงนี้นะฮะก็จะมี ช่องว่างอยู่แล้วก็จะมีอากาศออกมาเป็นช่วงๆนะครับ แต่ตอนนี้อาการนั้นก็จะหายไป นะครับก็เดี๋ยวต้องทดลองใช้อีกสัก พักใหญ่ๆนะครับน่าจะดีขึ้นนะครับ